นี่คือหนึ่งในท่าที่ทำให้คุณสร้างกล้ามเนื้อและเผาผลาญไขมันไปได้พร้อมๆกันครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่เป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผมมาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาแชร์ท่าออกกำลังกายท่าหนึ่งครับที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีเวลาหรือว่ามีเวลาน้อยครับสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เผาผลาญไขมันไปได้พร้อมๆกันครับท่านี้มีชื่อว่าท่า Squat to Single Arm Cable Row นั่นเองครับซึ่งเราจะใช้อุปกรณ์เคเบิลนี้ในการฝึกของเราครับโดยกลุ่มกล้ามเนื้อที่เราใช้คือกลุ่มกล้ามเนื้อขาแผ่นหลังไบเซปและแกนกลางลำตัวของเรานั่นเองครับผมโดยวิธีการฝึกก็ง่ายมากครับเพียงแค่เราใช้ตัวของด้ามจับลักษณะนี้ครับผมเวลาที่เราปรับในส่วนของรอกครับแค่เราครับผมลองถอยมาแล้วดึงนะครับถ้าเกิดว่าเราดึงมาแล้วใช่ไหมครับแล้วตัวของเคเบิลเนี่ยนะครับมันอยู่ขนานพื้นนะครับ ก็เหมาะสมแล้วสำหรับการฝึกของคุณนะครับผมในกรณีของผมคือเอาขึ้นมา1ข้อนะครับ ทีนี้เราจะทำการ วางเท้าความกว้างประมาณหัวไหล่หรือกว้างกว่าเล็กน้อยได้นะครับอกเชิดหลังตรงเกร็งหน้าท้องไว้เพราะว่ามันจะมีแรงรั้งนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่เกร็งตัวรอไว้นะครับมันจะรั้งคุณไปข้างหน้าใช่ไหมเพราะงั้นล็อกตัวไว้นะครับ จะผ่อนลง squat ลงไปเหยียดแขนหายใจเข้าถ้าเกิดคุณเกร็งหน้าท้องไม่ได้ให้มือจับหน้าท้องไว้นะผมเพื่อให้คุณเนี่ยสัมผัสถึงการทำงานของแกนกลางลำตัวได้นะครับเสร็จแล้วจังหวะขึ้นมายืนขึ้นปุ๊บพร้อมกับดึงหายใจออก ผ่อนลงหายใจเข้านะครับและขึ้นมาดึง หายใจออก ผ่อนลงหายใจเข้าและขึ้นมา หายใจออก อย่าปล่อยตัวสบายนะครับผมคือล็อกตัวไว้เหยียดแขนสควอตลงไปเสร็จแล้วยืนขึ้นดึงนะครับผม จำนวนที่ใช้คือ 12-15 ครั้งครับ พอคุณทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับเปลี่ยนข้างนะครับผมมาเปลี่ยนเป็นอีกฝั่งหนึ่งใช้อีกมือหนึ่งนะครับสควอตลงไปฟึบดึง ผ่อนลงหายใจเข้าครับแล้วยืนขึ้นดึงหายใจออก ผ่อนลงหายใจเข้าและดึงหายใจออกสังเกตว่าผมจะใช้ทั้งตัวของกล้ามเนื้อขาตัวของกล้ามเนื้อแขนและแผ่นหลังของผมใช่ไหมครับและตัวของแกนกลางลำตัวของผมจะพยายามล็อกตัวผมไว้ไม่ให้ผมคำหน้าไปเนาะนะครับ แบบนี้ครับผม อย่างที่ผมบอกครับจำนวนครั้งที่ใช้คือ 12-15 ครั้งครับทำทั้ง2ข้างนะครับผมอย่าทำแค่ข้างเดียวเนาะพักระหว่างเซตอยู่ที่ 60-90 วินาทีครับเพราะเราต้องการที่จะเผาผลาญไขมันไปด้วยต้องการให้ตัวของ heart rate ของเราเนี่ยยังคงสูงอยู่ที่โซน2ถึงโซน3ครับทำเป็นจำนวน 3-5 เซตครับแล้วคุณจะเจอว่าคุณสามารถทั้งสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เผาผลาญไขมันไปได้พร้อมๆกันในการฝึกเพียงแค่ท่านี้ท่าเดียวครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับนี่เป็นเพียงแค่คำแนะนำเท่านั้น คุณจะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของคุณ